สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาพบกับรถนะคะ รถ Toyota Corolla Cross 1.8 นะคะ เป็นรุ่นไฮบริดด้วย เป็นรุ่น smart นะคะ ปี 2021 ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 579,000 บาทเองนะคะ สภาพโครงสร้างรถเดิมเลยนะคะ ใครที่หารถใช้งานเป็นรถ 5 ประตูอยู่คันนี้เก็บบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนั่นเองนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมแบบนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถ 5 ประตูอเนกประสงค์เลยนะคะ เป็นระบบแบบไฮบริดด้วย ให้ความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้จะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2021 นะคะ กับเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะโคมไฟสวยๆ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆ การชนนะคะ ไม่มีร่องรอยถูกการถูกชนใดๆ เช่นกันนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นสีเทานะคะ ใครที่หาอยู่นะสำหรับคันนี้สีสวยเลยนะคะ เป็นสีที่หายากเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มนะคะ สันเหลี่ยมให้มาคมๆเช่นกันนะคะ นี่เป็นรถสีเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งหมด ส่วนกระจกรถทุกบานนะคะ ยังเป็นกระจกเดิมจากโตโยต้าอยู่นะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวหรือการถูกเปลี่ยนใดๆแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กนะคะเป็นล้อกระทะนะคะ ขอโทษทีล้อกระทะเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะคันนี้ แล้วก็โครงสร้างเดิมทั้งหมด ด้านในซุ้มล้อให้ดูชัดๆ นี่นะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดนะคะ ล้างขัดสีนะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกไม่ได้ปล่อยรถให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ อาจจะมีคราบแบบโคลนบ้างอะไรนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้ารับรถเกตทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะจ๊ะ มาดูกันต่อนะคะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ แล้วกระจกรถทุกบานอย่างที่เกตแจ้งนะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ชุดลำโพงที่วางแก้วก็มีให้พร้อมเลยนะคะ มาดูซอกหน้าตรงนี้ นี่นะคะ ซอกหน้าทุกอย่างนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ซีลยางเดิมๆนะคะ นี่ให้โครงสร้างเดิมทั้งหมดมา คันนี้ 579,000 บาทจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะคะ ถึงหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปก็ถือว่าเป็นรถใช้งานที่เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า 1 เป็นรถอเนกประสงค์ 5 ประตูนะคะ 5 ที่นั่งนั่นเองสามารถวางข้าววางของได้เยอะนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ กว้างขวางนะคะ จอมีให้ แอร์ออโต้มีให้นะคะ ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้มานะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ รองรับสรีระได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกัน นี่ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ เบาะด้านหลังเขาก็สามารถพับได้ custom ได้เลยนะคะ สามารถวางข้าววางของได้ ด้านหลังได้แอร์หลังมาด้วยนะคะ ด้านหลังได้แอร์หลังมาด้วยเลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำรอบคันเลยนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามเกดได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงได้ เดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระกัน นี่ห้องเก็บสัมภาระนะ กว้างขวางมากนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้นะคะ เพราะว่าเบาะด้านนี้นะคะเขาจะพับได้นะคะ วางข้าววางของได้เยอะเลยนะสำหรับใครที่เอาไปขนของได้นะคะ เป็นรถ5ประตูที่น่าใช้แล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะคะ ให้ดูนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบๆเป็นเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย ซีลยางก็เดิมๆหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่โดนแกะโดนเกาใดๆแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลในการออกรถกับเก๋ได้นะ จัดไฟแนนซ์คันนี้สามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านบนนี้นะคะ ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมมากๆนะคะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ ส่วนไฟด้านท้ายนะคะก็เป็นเดิมๆเดิมๆทุกอย่างนะคะ กระจกด้านหลังไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้เป็นระบบแบบไฮบริดนะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ จะเป็นระบบแบบเบนซินบวกไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฮบริดนั่นเองนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะทักเก๋ด่วนได้เลยนะคะ แล้วคันนี้ก็บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ ราคานี่แหละนะ เพราะว่าราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ 619,000 บาท แต่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับราคาคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะคะ 9,000 ปลายๆถึง 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูด้านในนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction จอ touchscreen มาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์ออโต้ให้นะคะ คันนี้นะคะ ออปชั่นต่างๆ ก็มีให้เยอะเช่นกัน ยิ่งเป็นเบาะนะคะ เบาะที่รองรับสรีระได้ดีนะคะ เป็นเบาะหนังนี่นะคะรองรับสรีระได้ดีเวลาที่เราออกต่างจังหวัดนะคะ เบาะแบบนี้ทำให้เราไม่เมื่อยนะคะ ใครสนใจนะคะ แจ้งเก๋ได้คันนี้มีการเช็คระยะตลอดนะคะ มีการเช็คระยะตลอดด้วยนะคะ ดูซอกเสาบีตรงนี้ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆมาแบบนี้นะคะมอกยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย อยากให้ลูกค้านะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถตัวจริงได้นะคะ แล้วรถที่นี่นะคะ อยากดูห้องเครื่องยนต์นะคะหรือว่าเรามีช่างมาตรวจรถให้ด้วยนะคะ มีใบเซอร์ด้วยนะสำหรับคันนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเก็บพาไปดูนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะ ไปดูกันเลยนะคะ มาดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะคันนี้เป็นรุ่น 1.8 ลิตรนะคะได้รุ่น 1.8 ลิตรไปใช้งานนะคะแล้วก็เป็นระบบแบบไฮบริดรุ่น smart ด้วยนะคะห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะถือว่าได้รถดีนะเพราะว่าหนึ่งนะคะไม่มีร่องรอยหยดน้ำมันใดๆนะคะจุดสังเกตนะลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่าเป็นรถที่จมน้ำมาหรือเปล่าหัวน็อตนะคะลูกค้าสามารถสังเกตได้เลยนะคะการดูรถยนต์มือสองนะคะเราดูโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยเม็ดอาร์ตหัวน็อตนะคะเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบๆนะคะแล้วก็หัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยของสนิมเลยนะคะนี่ให้ดูฝากระโปรงด้านหน้า ฝากระโปรงด้านหน้านะคะจุดสังเกตของเขาก็จะมีแผ่นเพจต่างๆนะคะแผ่นเพจต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นฝากระโปรงด้านหน้าเดิมๆนะคะถ้ารถไม่เคยโดนชนโดนอะไรมานะคะจะเป็นโครงสร้างเดิมแบบนี้นี่ให้ดูโลโก้ โตโยต้านะคะตรงนี้ยังมีตาปั๊มของโตโยต้าอยู่นะคะนี่คือเป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะคะท่านไหนสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาได้เลยนานๆจะมีสีนี้เข้ามานะคะได้เป็นสีเทาด้วยนะคะห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านมากๆนะคะแล้วก่อนรับรถเราทำสปานะคะด้านนอกด้านในเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครสนใจสามารถแจ้งเก๋ได้เบอร์โทรด้านล่างนะคะโทรสามารถ add ไลน์กันได้นะคะทักมาคุยกันได้เลยเดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Smart นะคะปี 2021 กับไมล์การใช้งาน 150,000 กิโลนะคะราคาขาย 579,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ก็ถือว่าได้รถโครงสร้างเดิมไปเลยนะคะท่านไหนสนใจอยากจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะถ้าสนใจคันนี้รีบทักหาเก๋ด่วนได้เลยนะคันนี้ยังว่างอยู่ราคาพิเศษกว่าเพื่อนเลยนะคะ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ยังว่างนะคะรีบทักด่วนเลยนะสำหรับตัว Toyota นะคะ สำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Smart นั่นเองนะคะแล้วคันนี้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.09 เท่านั้นนะคะมารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะเฉพาะเดือนสิงหาคมนี้นะคะสนใจรีบโทรหาเก๋ด่วนเลยกับคันนี้ราคา 579,000 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ